สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำแรนดอมกันนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราตอนนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขา เขาคนที่เราคิดถึงอยู่ค่ะ เขาคิดอย่างไรตอนนี้นะคะ มาเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ พลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะดูโดยบังเอิญหรือตั้งใจ คลิปนี้เป็นของคุณ อัศวินถ้วย อืม คนธาตุน้ำ เด็กเหรียญ คนธาตุดิน ราชินีดาบ คนธาตุไฟ อืม ใจร้อนเหมือนกันนะนี่ The Lover ราศีเมถุนนะคะ คนที่ผ่านเข้ามาคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณ มาเช็คพลังงานกัน เขาคิดและรู้สึกกับเรายังไงในเวลานี้ ใบแรกเลยนะคะ <coughs> ห้าเหรียญ คิดฮอด คิดถึงคนที่ห่างกันไป คนที่จบกันไป คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว คนที่จากกันไป ตอนนี้รู้สึกคิดฮอด รู้สึกคิดถึงนะคะ คิดถึงใครคนหนึ่งนะคะ ที่เขาห่างไป ที่เขาจากไป เขารู้สึกยังไงตอนนี้ <coughs> นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาใบแรกอยู่คน คนนี้คือคนที่เราไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วห่างกันไป ในใจเขาอยากคิดถึงอยู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะวิบากกรรม เป็นช่วงจังหวะ อาที่ไม่อำนวยเนาะค่ะ นี่เวรกรรม มันเป็นคู่กรรมเวรกรรม ที่ต้องพัดพรากจากกันไปนะคะ คนคนนี้เขาคิดอย่างไร คนเคยรัก คนเคยคิดถึง คนเคยอยู่ด้วยกันนะคะ ความรู้สึกลึกๆของเขาเป็นอย่างไรตามหัวข้อเลยค่ะ เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงเราอยู่นะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ ความรู้สึกลึกๆของเขาเป็นอย่างไร มืดแปดด้าน จะเอายังไง จะทำอย่างไร คิดถึงนะคะ คิดฮอด คิดถึง ทำเป็นเหมือนเข้มแข็ง เหมือนอยู่ได้ เหมือนไม่ต้องคิด เหมือนไม่ต้องเครียด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่จริงๆ แข็งนอกแต่นุ่มใน ใจลึกๆ ยังห่วงหา ยังคิดถึง ยังอยากจะดูแลนะคะ คนคนนี้ คนที่ใจร้อน คนที่วู่วาม คนที่ทะเลาะกัน คนที่ห่างกันไป คิดถึงอยากจะกลับมานะคะ เขาอยากกลับมา อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้าตามมา คนที่ห่างกันไป คนที่เงียบกันไป คนที่เลิกลากันไป ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับเรา คิดถึงนะคะ คนที่อยู่ด้วยกัน คนที่รักกัน คนที่สถานะไม่ชัดเจน คนที่พูดคุยกัน เขาคิดอย่างไรกับตอนนี้ คิดถึงนะ อยากขอโอกาส อยากคิดถึง อยากขอความรักนะคะ ไพ่ออกมากี่ใบ จิตใจฉันก็ยังมีเธออยู่นะคะ ทำเป็นแข็ง ทำเป็นโนสนโนแคร์ ทำเป็นเข้มแข็งนะคะ ความในใจมีแต่เรื่องยุ่งยุ่ง มีแต่เรื่องอยากคิด มีแต่เรื่องอยากทำ ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยมีความสุข ไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ค่อยมีความสว่าง เพราะในใจยังคิดถึงอยู่นะคะ ไม่ว่าเราหรือเขานะคะ อยู่ในอาการนี้ไม่แตกต่าง อยู่ในอาการเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง บอกว่าจบ บอกว่าไม่รัก บอกว่าไม่คิดถึง แต่นอนแอ้งแม้งอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จะเอายังไง คิดถึงมากมายเหลือเกินนะคะ กลางคืนมายิ่งมีผล กลางคืนมานอนไม่หลับ กลางคืนมาฝันร้าย ฝันผวา ฝันตื่น ฝันคิดถึงคนเก่าๆ คนที่ห่างกัน คนที่เลิกลา คนที่ไกลกันนะคะ เขาคิดถึงนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ บางคู่บางท่านบางคน อยู่ในฐานะไม่เปิดเผย บางคนอยู่ในฐานะที่ไม่ชัดเจน บางคนมีการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดลจิตดลใจให้ความรักของเราไปในทางที่ดีให้เขารักให้เขาคิดถึง ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เป็นความสัมพันธ์อยู่ในความลับ แต่ถามว่าเขาคิดถึงเราไหมตอนนี้ คิดถึงนะ ตามหน้าไพ่ออกมาคิดถึง เอาเราออกจากหัวไม่ได้ เขาเอาเราออกจากหัวไม่ได้นะคะ ไม่ว่าเราหรือเขาต่างคนต่างเอาออกจากหัวไม่ได้ ไพ่สองเหรียญมาบอกเลยคิดยังไง อยากกลับมา อยากมีโอกาสได้พูดได้คุย ในใจฉันยังมีเธอเสมอแน่ โอ้ นะคะ ไม่ว่าฉันจะทำงาน ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ฉันก็ยังมีเธออยู่นะคะ ใครที่ห่างกันไป ใครที่จากกันไป ใครที่มีสถานะไม่ชัดเจน หรือใครที่กำลังพูดกำลังคุยอยู่ อยากล้วงใจคนคนนั้นว่าเขาคิดถึงเราไหมตอนนี้คิดถึงนะคะ ไพ่ออกกี่ใบกี่ใบก็คิดถึงนะคะ มีเราอยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ยังไงก็อยู่ในใจของเราเสมอ แต่คนคนนี้ อาจจะเป็นคนปากแข็ง อาจจะเป็นคนไม่กล้าไปพูดนะเนี่ย The Star ขึ้นมาบ่งบอกเลย นะคะ The Star ขึ้นมาเดี๋ยวยายขออนุญาตปิดไพ่ The Star ขึ้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวฉันโดน นะ The Star ออกมาเลยนะคะว่า คนคนนี้เขาอยากมีเวลาเขาอยากมีเรื่องราวดีๆเขาอยากจะทำอะไรที่มันชัดเจนเขาอยากให้มันดีขึ้นไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากทำนะคะ นั่งคุ้นคิดนั่งคิดถึงตอกย้ำมาอีกนะคะ ว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะราชินีถ้วยคิดถึงอยากกลับมาอยากขอเวลานะคะ เอาเปิดไพ่ให้ครบก่อนดูเอานะคะ หกเหรียญ คนคนนี้ยังไงก็จะกลับมาถึงไปมีคนอื่นไปแล้วแต่ในใจเขาก็ยังมีเราอยู่นะคะ บางท่านบางคนบางคู่อาจจะมีครอบครัวไปแล้วอาจจะมีคนอื่นไปแล้วแต่ในใจลึกๆเขาเขาก็ยังมีเราอยู่นะคะ เหงานะคิดถึงนะห่วงหานะเนี่ย นะคะหลายท่านหลายคนที่มาดูคลิปนี้นะคะบางคนอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนบางคนอยู่ในสถานะที่เลิกลาหันหลังจากกันไป บางคนอยู่ในความลับนะคะ คนที่เจ็บปวดคนที่หันหลังเลิกลากันไปอยากรู้ความรู้สึกเขาตอนนี้เขาคิดอย่างไรเขามีเราอยู่ในใจไหม เขายังมีเราอยู่ในใจนะคะยังคิดถึงเราอยู่นะคะถึงไปมีคนอื่นไปแล้วก็ยังคิดถึงนะคะเอามาดูไพ่ใต้สำรับนะคะ เนี่ย Devil นะ Devil ออกมาบ่งบอกเลยนะคะ Devil นี้ยังบ่งบอกได้ว่ายังคิดถึงเสน่หายังคิดถึงความสัมพันธ์ความผูกพันที่เคยอยู่ด้วยกัน ยังคิดถึงในเรื่องสิบแปดบวกนะคะหลายท่านหลายคนอาจจะเลิกลากันไปแต่ความจริงลึกๆในใจเขายังคิดถึงเราอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนนะคะ